วงในมาเอง ฟังจากปากผู้จัดการยืนยันความสัมพันธ์นิวเคลียร์และเพชรจ้า โดนจับผิดเรื่องความสัมพันธ์หลังไร้โมเมนต์คู่เหมือนเมื่อก่อนสำหรับคู่ของดีเจเพชรจ้าและนิวเคลียร์หรรษา โดยส่วนใหญ่มีแค่รูปหรือคลิปกับลูกชายน้องไทก้าเท่านั้นทำเอาเหล่าแฟนคลับเลยอดสงสัยไม่ได้จึงแห่เข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆ กระทั่งมีการระบุแหล่งข่าวว่ามาจากคนใกล้ชิดที่กล่าวอ้างว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันไปตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา แต่ยังอยู่บ้านหลังเดียวกัน โดยทำหน้าที่พ่อและแม่ช่วยกันดูแลน้องไทก้าลูกชาย ก่อนที่ในเวลาต่อมาดีเจเพชรจ้าได้เพียงกล่าวกับทีมงานวันบันเทิงว่ามีคนโทรมาสอบถามเรื่องนี้เป็น 100 สาย เบื้องต้นเดี๋ยวจะมีการออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ให้ทราบกันอย่างแน่นอน ยังย้ำว่ารอมาฟังทีเดียวดีกว่า ล่าสุด Daily News ออนไลน์ได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของสาวนิวเคลียร์ก็ได้รับคำตอบเปิดเผยว่าเรื่องข่าวบอกตรงๆว่างงมาก เพราะน้องทั้งสองคนยังรักกันดี และอยู่บ้านเดียวกันแบบปกติ ไม่ได้มีอะไรเหมือนในข่าว แต่พี่ยังไม่ได้คุยกับน้องๆเรื่องนี้นะ จริงๆข่าวนี้เหมือนก่อนหน้านี้ มีข่าวออกมาแล้ว เรื่องไม่ลงรูปแล้วก็เงียบไป แต่ก็ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างปกติ และทั้งสองคนก็น่าจะรู้ข่าวแหละ แต่ก็ไม่ได้อะไร ไม่อยากออกมาพูด เดี๋ยวหาว่าร้อนตัวต่างๆนานาแต่ยืนยันได้ว่าเขายังรักกันดี อีกอย่างเรื่องคนที่ออกมาพูดว่าเป็นคนใกล้ตัวก็เข้าไปดูเป็นแอคเคาท์หลุม ไม่มีตัวตน ก็ไม่รู้ทำแบบนี้มีอะไร จุดประสงค์ต้องการอะไรกันแน่ แต่ทางน้องๆคงไม่ได้จะแจ้งความดำเนินคดีอะไร เพราะมองว่ายังไม่มีผลกระทบกับลูกหรือว่าคนอื่นๆ และเชื่อว่าดาราทุกคนก็คงเจอเรื่องแบบนี้มาเหมือนกันส่วนเรื่องช่อง YouTube ที่น้องนิวออกมาทำเอง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าช่องเก่าของพี่เพชรก็เป็นของบริษัทที่พี่เพชรทำกับเพื่อน แต่น้องนิวแยกออกมาเพื่อทำคลิปที่เป็นของตัวเอง สิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com